อ่ะโอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้เราก็มีเรื่องมาฝอยๆอีกแล้วนะฮะ Concord นะครับอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะในรูปแบบเกมให้เล่นฟรีก็เป็นไปได้นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผม อ่ะตอนนี้ช่องของเราก็มีระบบสมาชิกแล้วนะครับทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้โดยการเลี้ยงข้าวผ่านระบบสมาชิกและรับไพ่สวยๆไปถือกันเป็นที่ระลึกได้นะฮะแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามและทุกๆกำลังใจนะครับผม อ่ะก่อนจะไปเริ่มพูดคุยกันในวันนี้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด sub นี่ก็สามารถที่จะกด sub ได้นะเดี๋ยวเรามาเจอกันแล้วก็มีเรื่องพูดคุยกันทุกวันนะครับผมอ่ะ Concord นะครับผม <laughs> ชื่อนี้คือแบบเราทำคลิปเรื่อง Concord มาประมาณ 2-3 เรื่องนะครับก็ค่อนข้างที่จะเละตุ้มเป๊ะเลยทีเดียวนะสำหรับเกม Concord นะครับ ได้ข่าวมาเว้ยนะครับว่าเกมมันอาจจะมากลับมาอีกครั้งหนึ่งอาจจะมาในรูปแบบเล่นฟรีก็ได้หรืออาจจะแบบ จ่ายเงิน นู่นนี่นั่นแต่อาจจะกลับมาอาจจะมีการกลับมาของ Concord นะครับก็ใน SteamDB นะครับผมเนี่ยเกม Concord นะครับเขาก็มีการอัปเดตนะครับผมอยู่เรื่อยๆนะครับผมล่าสุดก็เมื่อ 20 ชั่วโมงที่แล้วนี้เองนะอาจจะมีการอัปเดตตัวเกมอะไรหรือเปล่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนซึ่งจะเป็นหัวข้อที่เราคุยกันในวันนี้เว้ยนะครับ ถ้าเรามาถามเรื่อง Concord ปัญหาของ Concord คืออะไรก่อนนะครับผม เอาแบบที่ทุกคน เคยคอมเมนต์กันมาแล้วก็แบบผมไปไล่อ่านแล้วเก็บข้อมูลมานะฮะส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยโอเคกับราคาที่ต้องจ่าย ราคาที่ต้องจ่ายที่ค่อนข้างแพงโอเคการที่เป็นเกมฟรีจะสามารถช่วยเรื่องนี้ได้ไหม ก็ช่วยได้นะครับราคาที่ต้องจ่ายนี่มันค่อนข้างที่จะ เป็นผลนะสำหรับผมนะครับแล้วก็ทุกๆคนก็คงคิดเหมือนกันเนาะว่า <laughs> เราจ่ายเงินไปราคาที่แบบพันกว่าบาทเงี้ยพันโอ้โหพันปลายๆเนี่ยมันจะต้องได้เกมที่แบบสมน้ำสมเนื้อกลับมาเว้ยถ้าเป็นเกมฟรี เราลองตั้งความคาดหวังของคำว่าเกมฟรีไหมสมมุติถ้ามันฟรี อะไรคือปัญหาต่อไปนะฮะระบบการเล่นจะสามารถที่จะแก้ได้ง่ายไหมบอกเลยว่ายากนะด้านการเขียนโค้ดด้านอะไรพวกนี้นะครับ แต่ผมว่ามันแก้ได้มันสามารถที่จะแก้ได้เว้ยคือมันมีสูตรสำเร็จของเกม FPS อยู่แล้วนะครับผมว่าทุกเกมแหละมันมีสูตรสำเร็จของมันอยู่ทุกประเภทเกมอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะ ลองคัดลอกสิ่งดีๆของเกมอื่นๆสามารถที่จะเอามาใช้ได้ นะครับส่วนเรื่องที่ไม่โอเคที่สุดเลยสำหรับชาวเกมเมอร์ก็คือ character design แล้วก็ agenda ที่แบบยัดเข้ามาในเกมใช่ไหมนะครับ เรื่อง agenda นี่มันก็ มันก็หนักหน่วงอยู่ เพราะว่า นะครับ ตอนที่คุณเลือกตัวละครเนี่ยนะครับผมคุณ <laughs> คือมันมีบอกเลยคนนี้คุณจะต้องเรียกผู้หญิงผู้ชาย คนนี้เป็น คุณต้องเรียกเธอเรียก she เรียกอะไรอย่างเงี้ยมันมีคำเรียกนำหน้าให้เลยเว้ยซึ่งผมมองว่ามันไม่จำเป็นอะ <laughs> อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วว่าเฮ้ยมันไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้มันใส่ไปในเรื่องราวมันใส่ในอะไรก็ได้เว้ยคือมันไม่จำเป็นต้องแบบบอกกันตรงๆขนาดนั้นนะมัน <laughs> เราคนเล่นเรารู้สึกยัดเยียดนะครับถ้าตัดเรื่องตรงนั้นออกไปได้ ปัญหาต่อมาก็คือเรื่อง character design คุณเห็นตัวละครนี้ คุณเห็นตัวละครนี้นะแล้วคุณลองไปเทียบกับผมรู้จักแค่เกมเดียวคือ Valorant นะครับเนี่ยคุณลองเทียบกันดูนี่คือดีไซน์ของ Valorant นะครับคุณก็จะเห็นนะครับว่า ค่อนข้างที่จะ มีเอกลักษณ์พอสมควรเนี่ยเห็นไหมเลสเขาก็เป็นผู้หญิง ผมดำใช่ไหมทำไมเราไม่ได้รู้สึกว่า มันเป็นตัวละครโบกอ่ะ ใช่ปะนะครับเนี่ยแล้วแบบเนี่ยผ้าปิดหน้าปิดตาคือมันสามารถมองได้หมดเลยเว้ยนะฮะแต่ว่า character design ที่ดีเนี่ยผมว่ามันจะต้องมาจากงาน art ที่ดีก่อนนะครับ คือผมไม่ค่อย <laughs> รู้เรื่องไอ้เรื่องของศิลปะอะไรเท่าไหร่หรอกแต่เรารู้อยู่แล้วว่า character design แบบเนี้ย มันเหมือน เราไม่อินอ่ะเราไม่สามารถที่จะชอบตัวละคร อะไรแบบนี้ได้นะครับผมโดยภาพรวมนะครับผมว่ามันค่อนข้างที่จะแย่ถ้าเทียบกับเกมอื่นนะครับการ remodel ตัวละครนี่ก็อาจจะเป็นทางเลือกของเกม Concord นะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะเปลี่ยน character design ไหมนะครับอันนี้ต้องรอดูต่อไปนะครับเพราะว่าทุนสร้างก็ค่อนข้างสูงแล้วถ้า remodel ตัวละครอีกก็น่าจะต้องสูงขึ้นไปอีกอ่ะเดี๋ยวต้องรอดูต่อไปอะไรอีกล่ะนะครับที่Concord สามารถที่จะแก้ได้อีกนะครับ การแฝง agenda เข้ามาในเกม Concord ค่อนข้างที่จะ <laughs> เราจะพูดว่าไงดีอ่ะมันค่อนข้างที่จะแบบ หนักหน่วงพอสมควรถ้า มันหายไปเลยอ่ะเพื่อนๆคิดว่าดีไหมหรือว่าเพื่อนๆคิดว่าทำไงก็ได้ ให้แบบความหลากหลายเข้ามาก็ได้แต่แบบขอแบบพอดีพอดีได้ไหม เพื่อนๆคิดว่ายังไงอย่าลืมคอมเมนต์กันมานะพูดคุยกันนะครับผมโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย <laughs> สรุปเลยนะผมค่อนข้างคิดว่ามันค่อนข้างมีอะไรหลายอย่างที่แบบว่า Concord จะต้องทำอ่ะการกลับมาแล้วแบบปล่อยให้เป็นเกม free play เนี่ยผมว่า มันก็ค่อนข้างที่จะ make sense อยู่แต่ทีเนี้ยกลับมาแล้วเนี่ยมันจะยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ไหมอันนี้คือคำถามของผมแล้วก็น่าจะเป็นคำถามของใครหลายๆคนด้วยนะว่ากลับมาแล้วมันจะดีขึ้นไหมกลับมาแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ อาจจะต้องรอดูต่อไปสำหรับเกม Concord นะครับผม แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมสงสัยเว้ยก็คือกลับมาแล้วจะกลายเป็นเกมที่ดีได้ไหมเกมที่ดีสู้เกมในตลาดได้ไหมเรามีอะไรอะเกมที่แบบว่าเป็นกลุ่มปะทะกันถ้าเราเทียบ Concord เราต้องเอาไปเทียบกับอะไรที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้ ผมไม่รู้สินะแต่อาจจะเป็น Overwatch ไหมนะครับOverwatch 2 นะครับเราอาจจะต้องมาเทียบกับเกมนี้เพราะผมรู้สึกว่ามันเกมระบบ gameplay อะไรเนี่ยมันค่อนข้างคล้ายกันนะครับ Overwatch 2 เนี่ยนะครับผมก็ <laughs> ผมไม่ได้เล่นหรอกนะแต่เราแค่เราดูก็รู้แล้วว่า character design ของเราเนี่ยมันแบบ มันชวนหลงไหลน่าเล่นแล้วก็ระบบ gameplay ที่ค่อนข้างไวนะหรือช้าวะแต่ Concord เนี่ยช้าผมจำได้ผมไปดูมาอยู่แต่ว่าไอ้ Overwatch 2 เนี่ยน่าจะเป็นเกมเร็วนะครับก็ต้องมาดูกันว่าพอเปลี่ยนมาแล้ว Concord นี่เปลี่ยนมาแล้วมันจะกลายเป็นเกมที่ดีสู้เกมในตลาดได้ไหมส่วน Valorant นะครับผมบอกเลยว่ายังเป็นเกมหมาหนึ่งในใจของผมอีกต่อไปแน่นอนนะครับผมบอกเลยไม่มีอะไรมาแทนได้ ไม่มีอะไรมาแทนที่ได้แน่นอนนะใครสนใจอยากหัวร้อนก็เนี่ย Valorant ไม่ต้องไปหา Concord หรอกเนี่ยหัวร้อนกับ Valorant ได้เว้ยนะครับ